สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ มีความเชื่อจากคำบอกเล่าที่ผิดบางอย่างนะครับ สามารถนำไปสู่อันตรายถึงขั้นชีวิตได้ ยกตัวอย่างเช่น มีความเชื่อว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดนั้น เป็นโรคที่เกิดขึ้นกับเพศชายเท่านั้น ตามเป็นจริงแล้ว โรคกล้ามเนื้อหัวใจที่ถูกทำลายจากการขาดเลือดนั้น มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งเพศหญิงเพศชาย แต่ก็ปรากฏว่ามีเพศหญิงจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่เกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด โดยที่ตนเองไม่รู้ คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คำตอบก็คือ เมื่อเพศหญิงเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดขึ้นมา อาการของเธอ มันไม่เหมือนกับอาการของโรคกล้ามเนื้อหัวใจที่เกิดขึ้นในเพศชาย จึงเป็นเหตุให้เธอผู้นั้นตกอยู่ภายใต้อันตรายต่อการเสียชีวิตได้ ผู้หญิงจำนวนไม่น้อย มีความเชื่อว่า สาเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิตไปนั้น มีต้นเหตุมาจากมะเร็งของเต้านม นั่นก็ถือเป็นความเข้าใจผิด เพราะของการศึกษาชี้ออกมาว่า สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตนั้น มีต้นเหตุมาจากโรคหัวใจ คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด โดยมันเกิดมากกว่า การที่ผู้หญิงเสียชีวิตจากมะเร็งทุกชนิดรวมกัน จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง จึงเป็นเหตุผลอันสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพศหญิง ควรทำความเข้าใจ สัญญาณเตือนจากร่างกาย ที่บอกให้ทราบว่า ตัวเองกำลังเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคดังกล่าวขึ้น สิ่งที่ท่านพึงปฏิบัติก็คือ เรียนรู้ถึงปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้ท่านเกิดเป็นโรคหัวใจขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น ท่านยังจำเป็นต้อง ทำให้สุขภาพหัวใจของท่าน อยู่ในสภาพที่ดี ด้วยการกินอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร เช่น กินผักและผลไม้หลากชนิด หลีกเลี่ยงจากความเครียด และประการที่สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ